ก็ต้องพูดเลยว่าตอนนี้นะคะ สมุนไพรไทยของเรากลับมาเป็นเทรนด์ที่ฮอตฮิตมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นฟ้าทลายโจรนะคะ กระชาย ขิงนะคะ หรือแม้แต่สมุนไพรยาสมุนไพรบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นยาขม ยาเขียวอะไรพวกนี้ค่ะ เป็นที่ฮอตฮิตของร้านขายยามากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวของร้านยาคณะเภสัชเองก็ตามนะคะ รวมทั้งร้านยาทั่วๆไป เชื่อได้ว่าหลายๆร้านนะคะ น่าจะอยู่ในสถานการณ์เดียวกัน คือตัวฟ้าทลายโจรเป็นที่ถามถึงหรือว่าเป็นที่เรียกหาของผู้รับบริการเป็นจำนวนมากเลยค่ะสำหรับเรื่องของการใช้ฟ้าทลายโจรนะคะ ในส่วนของการใช้ค่ะ อันนี้เนี่ยจริงๆตอนนี้นะคะ ทางกรมการแพทย์แผนไทยค่ะ แล้วก็การแพทย์ทางเลือกของกระทรวงสาธารณสุขเองเนี่ยก็ได้ออกเป็นคู่มือคำแนะนำนะคะสำหรับการใช้ฟ้าทลายโจรสำหรับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นี้ออกมาเลยนะคะ ประชาชนหลายๆคนอาจจะเข้าไป search ดูก็ได้เลยเป็น คู่มือที่อ่านง่ายอ่านสะดวกนะคะ แล้วก็มีความ ชัดเจนในเรื่องของข้อมูลการใช้อยู่ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวเชียวนะคะ แล้วทีนี้ในพูดถึงเรื่องของรูปแบบการใช้ฟ้าทลายโจรนะคะ มีหลากหลาย มีทั้งแบบที่เป็นฟ้าทลายโจรที่ทำการสกัดตัวสารสำคัญออกมาแล้วนะคะ ตัวสารสำคัญที่ชื่อว่า andrographolide นั่นเองนะคะ ตัวนี้เนี่ยมีทั้งเป็นรูปแบบของแคปซูลที่เป็นแผงนะคะ แล้วก็เป็นลักษณะของตัวสารสกัดฟ้าทลายโจรที่นำเอาใบฟ้าทลายโจรนะคะมาเป็นสารสกัดแห้งนะคะ ตัวนี้ก็จะอยู่ในทั้งรูปแบบแผงแล้วก็แบบกระปุกเอง ซึ่งแต่ละยี่ห้อจะมีปริมาณของสารสำคัญที่แตกต่างกันออกไปค่ะ อันนี้ก็เลยอยากเป็นอีกหนึ่งจุดนะคะ ที่เภสัชอยากฝากความห่วงใยไปยังทุกๆคนที่ใช้ตัวฟ้าทลายโจรอยู่ว่า เวลาจะเลือกใช้แต่ละยี่ห้อค่ะ อาจจะต้องลองพลิกดูด้านข้างนิดนึงว่าในแต่ละยี่ห้อนั้นนะคะ1เม็ดแคปซูลของฟ้าทลายโจรประกอบด้วยสารสำคัญอยู่ปริมาณเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าในแต่ละยี่ห้อ พอเราคำนวณออกมาปุ๊บ เราจะต้องมานึกว่า ปริมาณที่จะต้องใช้นะคะสำหรับที่จะใช้ในการดูแลสุขภาพ ลดอาการหวัดหรือแม้กระทั่งที่ใครที่ว่าคิดว่าจะใช้เกี่ยวกับตัวรักษานะคะ ภาวะการติดเชื้อนะคะ ก็จะต้องดูว่าขนาดของมันเนี่ยเหมาะที่จะใช้สำหรับการรับประทานเพื่อรักษาหรือข้อบ่งใช้นั้นๆ หรือยังค่ะสำหรับเรื่องของกระชายขาวนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่มีเทรนด์ฮิตอยู่ตอนนี้เลยนะคะ ตัวกระชายขาวเองตอนนี้ต้องฝากไว้นิดนึงว่างานวิจัยเกี่ยวกับตัวโควิดนะคะ ยังเป็นงานวิจัยที่เป็นฤทธิ์ในหลอดทดลองอยู่ ยังไม่มีงานวิจัยในเรื่องของสัตว์ หรือว่าในเรื่องของมนุษย์ค่ะ ที่จะรับรองผลเรื่องของงานวิจัยค่ะค่ะ ก็สำหรับตัวเรื่องของทั้งฟ้าทลายโจรและก็กระชายขาวนะคะ ตอนนี้มีการวางจำหน่ายอยู่เนาะสามารถนำมาใช้ได้นะคะ แต่ในกรณีของฟ้าทลายโจรเดี๋ยวขออนุญาตฝากเป็นทริคไว้ให้ใช้นะคะ ถ้าในกรณีของผู้ป่วยนะคะ ที่มีการรับประทานในกรณีของการติดเชื้อโควิดแล้วแต่อาการไม่รุนแรงนะคะ หรือว่าใช้ Rapid Antigen Test หรือมีผลตรวจออกมาแล้ว ยืนยันว่ามีการติดเชื้อโควิด -19 นะคะ แต่ว่าอยู่ระหว่างการรับการรักษา หรือว่าขออภัยค่ะ หรือว่าอยู่ระหว่างการรอรับการรักษาที่โรงพยาบาล หรือเป็นการรอเตียงอยู่ที่บ้านนะคะ ถ้าจะในกรณีของการใช้ฟ้าทะลายโจรค่ะ ในผู้ที่ไม่มีอาการนะคะ ขนาดแนะนำจะอยู่ที่ 60 มิลลิกรัมต่อวันนะคะ หรือ 20 มิลลิกรัมของตัวสารสกัดแอนโดกราโฟไลน์นะคะ ต่อเม็ดนะคะ 20 มิลลิกรัม รับประทานวันละ 3 ครั้งค่ะ ขนาดต่อวันจะอยู่ที่ 180 มิลลิกรัมค่ะ แล้วก็ไม่ควรรับประทานติดต่อกันเกิน 5 วันนะคะ ส่วนในกรณีของผู้ที่มีอาการเล็กน้อยค่ะ ก็จะทานเหมือนกันนะคะ คือ 180 มิลลิกรัมต่อวันนะคะ แต่สิ่งที่อยากฝากไว้คือในกรณีของคนที่มีโรคประจำตัว มียาที่ใช้อยู่เป็นประจำนะคะ ตัวอย่างเช่น ตัวยาวาฟารินนะคะ ที่เป็นยาต้านการแข็งตัวของเลือดนะคะ กลุ่มคนพวกนี้ค่ะ หรือว่าท่านใดนะคะที่มีภาวะเรื่องของการทำงานของไตหรือตับที่มีความผิดปกติไปนะคะ อยากจะฝากไว้สักนิดนึงว่าให้ไปรับคำแนะนำจากเภสัชกรที่ร้านยาใกล้บ้านก็ได้ค่ะ ว่าท่านควรจะใช้หรือควรจะหลีกเลี่ยงการใช้ฟ้าทลายโจรนะคะ เพราะว่าในกลุ่มที่มีโรคประจำตัวหรือมีภาวะการทำงานของตับหรือไตที่ผิดปกตินี้ค่ะ ก็อาจจะมีข้อจำกัดในการใช้ฟ้าทลายโจรนะคะ ส่วนในกรณีของกระชายขาวค่ะ ในกรณีของกระชายขาวอย่างที่บอกว่ามันยังเป็นงานวิจัยในหลอดทดลองอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในกรณีที่จะใช้เปรียบเทียบง่ายๆค่ะ ตัวข้อมูลที่ใช้นะคะ ถ้าสมมติว่าเราจะกินเป็นตัวกระชายขาวเนี่ยจริงๆอาจจะต้องกินเป็นกิโลเลยนะคะสำหรับกระชายสดนะคะ เขาบอกไว้ว่าจะต้องรับประทานอยู่ประมาณวันละ 1.8 กิโลกรัมเลยทีเดียวนะคะ ในกรณีของกระชายสดแต่หากเป็นตัวสารสกัดจากตัวกระชายเนี่ย อันนี้แนะนำว่าให้รับประทานตามขนาดที่แนะนำในแต่ละยี่ห้อหรือว่าตามที่เภสัชกรแนะนำนะคะ เพราะว่าถ้ารับประทานในขนาดที่มากจนเกินไป อาจจะทำให้เกิดภาวะเรื่องของการระคายเคืองกระเพาะอาหารได้ค่ะ รวมทั้งตัวกระชายเองนะคะ ก็ไปมีผลกับยาหลาย ๆ ตัวได้เหมือนกันนะคะ ดังนั้นใครที่มีโรคประจำตัว มียาที่ใช้อยู่เป็นประจำ แวะเข้าไปถามเภสัชกรสักนิดที่ร้านยากันก็ได้ค่ะ ว่าสามารถรับประทานได้หรือเปล่า หรือว่าสามารถใช้ร่วมกับยาที่ใช้อยู่เป็นประจำได้หรือเปล่าค่ะ เหนือสิ่งอื่นใดนะคะ ตัวฟ้าทะลายโจรเองมีข้อควรระวังคือ ถ้ารับประทานไปนะคะ ในกรณีของผู้ที่ยังไม่ได้รับการตรวจนะคะ เชื้อโควิดเนาะแล้วเราไปสงสัยว่าเอ๊ะหรือเราจะกินป้องกันไว้ก่อน หรือเราจะกินกันไว้ กลัวว่าจะติดเงี้ยค่ะ บางครั้งนะคะ ถ้าเราได้รับเชื้อมา ตัวฟ้าทะลายโจรเองก็อาจจะมีข้อจำกัดในกรณีที่ว่าอาจจะไปกดอาการของการติดเชื้อโควิด -19 ได้ด้วยเช่นกันนะคะ นี่เป็นอีกหนึ่งข้อที่อยากจะฝากทุกๆคนไว้ค่ะ